นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ช่องของคุณโดนแบนค่ะ ไม่อยากให้ TikTok แบนช่องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สาเหตุที่คนทำผิดบ่อยๆ จนถึงขั้นโดนแบนช่องมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง. โป๊เปลือย สอง. การโชว์ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองของคนอื่น และของใครก็ไม่รู้ ขึ้นชื่อว่าข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นของใครก็โดนค่ะ สาม. ความรุนแรงการบูลลี่ เรื่องลิขสิทธิ์และละเมิดสิทธิของคนอื่นค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ วันนี้คุณสนุกสนานได้ค่ะ แต่อย่าทำให้ใครเป็นตัวตลก คุณตรงๆชัดเจนได้ค่ะ แต่อย่าลืมให้เกียรติคนอื่นด้วย เซ็กซี่ได้ค่ะ แต่อย่าให้โป๊เปลือยจนกลายเป็นน่าเกลียดนะคะคำว่าเซ็กซี่กับน่าเกลียดเนี้ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ วันนี้คุณจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอให้นึกถึงคุณธรรมจริยธรรมและความถูกต้องมากกว่าถูกใจนะคะ วันนี้สังคมนี้จะน่าอยู่ได้ เพราะเราร่วมมือกันค่ะ วันนี้พื้นที่นี้อยู่ในมือของทุกคนค่ะ ใครที่สามารถทำคอนเทนต์ได้ คุณสามารถที่จะสร้างสรรค์สังคมนี้ให้ดีขึ้นกว่านี้ได้ค่ะ เราจะมาสร้างคอนเทนต์เพื่อเป็นประโยชน์ หรือมาสร้างคอนเทนต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เราคือผู้เลือกค่ะ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นวันแห่งการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยสากลนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันทำให้พื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการไถฟีดกันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจเม้นและแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ